สหน้าเรียวนะครับ ใส่แล้วทำให้เราแบบหน้าเรียวขึ้น ยังไงให้ทุกคนกลับมาสู่แมสอีกครั้ง เพราะมะเร็งนี่ฆ่าชีวิตกับคนที่เรารักไป ผมอะเสียญาติจากการเป็นมะเร็งปอด เป็นมะเร็งปอดเสร็จ มันจะลุกลามขึ้นสู่สมอง เรากินยามุ่งเป้าก็ไม่อยู่ มันก็จะลามไปทั่วร่างกาย ใส่แล้วก็หายใจง่าย ไม่จำเป็นต้องซื้อจากช่องผมก็ได้ แต่ถ้าใครมีหน้ากากเก่งแนะนำเลยว่าให้นำกลับมาใช้อีกครั้งหนึ่ง โดนฝุ่น PM 2.5 สะสมไปเรื่อยๆ มันจะสร้างพวกเม็ดเลือดขาวมาเยอะ เมื่อร่างกายเรามีไวรัสเข้าไป ร่างกายเราจะสร้างเม็ดเลือดขาวจะเยอะกว่าปกติ เม็ดเลือดขาวมันจะไปสร้างภูมิคุ้มกัน ร่างกายเราสร้างเม็ดเลือดขาวเยอะๆนะฮะ แสดงว่าร่างกายเราผิดปกติแล้วแน่นอน มะเร็งมันก็เข้าไปในร่างกายสะสมไปเรื่อยๆนะครับ มันจะเป็นมะเร็งตับแล้วก็มะเร็งลำไส้นะการสัมผัส PM 2.5 นี่น่ากลัวนะครับทุกคน ตอนนี้นะครับให้ทุกคนนะครับ หันกลับมาใช้หน้ากากอนามัยอีกครั้งนะครับ อย่าคิดว่าเป็นเรื่องเล็กๆนะครับ ไม่เล็กอีกต่อไปครับ ฝุ่น PM 2.5 เป็นตัวกระตุ้นที่สำคัญนะครับ ของการเกิดโรคมะเร็งในระยะยาว